Oh love, oh love, won't you rain on me tonight?
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายการใช้ฟังก์ชัน Today นะครับ ฟังก์ชัน Today ก็คือฟังก์ชันที่ใช้แสดงเฉพาะวันที่เท่านั้นนะครับ ขั้นแรก เราก็ไปคลิกที่ช่องที่จะแสดงวันที่นะครับ แล้วไปเลือกฟังก์ชัน Today พอเราเลือกเสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้าต่าง Argument นะครับ ให้เรากดตกลงไปเลยนะครับ เรากดตกลงแล้วก็จะได้วันที่ปัจจุบัน
Far away, far away, waste away tonight. I'm wearing my heart on a noose.